ไอ้นี่นะฮะ ต้นเหตุที่ หลวงพ่อเทนต้องเป็นแบบนี้นะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ท่านผู้ชมครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมาขอทานกับท่านผู้ชมที่มาดูลิเกที่นี่แต่ตอนนี้ผมไม่รบกวนเงินในกระเป๋าแม่แล้วล่ะครับผมมาเจอเศรษฐีเขาแล้ว คนอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวดีมีสถุน
สกุล
ดวงตาดำเป็นเสนียด
เสน่ห์
หน้าขาวเป็นราคี
ราศี
คนอะไรก็ไม่รู้หล่อจังไร
จังเลยโอ้ยพูดผิดพูดถอกอยู่นั่นแหละ
พูดผิดพูดถูก
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเฮ้ย
อ้าว เดี๋ยวมึง
ไอ้อิ่มแล้วง่วงดิมึงเนี่ย
แล้วเขานอนกันอยู่3 คนเดี๋ยวมึงก็โดนเขาต่อยกันจนได้อะ
ไม่หลับยังไงแล้วเขาต้ม3ถ้วยแล้วไอ้เนี่ย ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับหม้อต้มเนี่ย
ไปแซวดูเด็กงงเลยนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
บอกน้องหยอกเล่น
เข้าใจไหมเนี่ยหยอกโตๆกันแล้วหยอก
เฮ้ย
อย่าไปคุย
พี่ชายครับ
ดี
ผมเป็นขอทานผมได้ข่าวว่าที่วัดม่วงเขามีงานกัน2 คืนเมื่อคืนก็มีลิเกพรเทพพรวีคืนนี้ก็มีอดิเทพฟ้ารุ่งเขาว่าตลกยาว เก้ายอดล้อหล่อ
อย่างที่เขาว่า
แต่เสียดายตายไวเหลือเกินครับ
เขาตายเขาลือว่าตายเขาสะเดาะเคราะห์หรือเปล่าเขาต่ออายุให้ไง
ผมเป็นขอทาน ผมออกมาขอทานตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้ตังค์เลยครับหิวข้าวปวดท้องเหลือเกินครับ
อีเหลี่ยมไหนที่เหมือนคนรวยวะเนี่ยกูเนี่ย ตาถึงอะเนี่ย รู้ได้ไงว่าเป็นที่ดีอ่ะ
คนที่ไหนครับเนี่ย
คนพิษโลก
เอาแสดงว่าอยู่สิงห์บุรีไม่ใช่คน
มันก็ค้นเหมือนกันแหละแต่ว่ามันค้นไม่ทั่วหม้อ
อ๋อคนพิษโลกสำเนียงเขาเป็นแบบนั้นเหรอฮะ
คนพิษโลกมันจะพูดเหนือหน่อยก็ว่ามันจะไม่เหมือนเหนือไม่เหมือนสุพรรณนะ
สุพรรณเขาก็จะเสนอเป็นเอกลักษณ์ของเขา
สุพรรณจะเหนืออีกอย่างนึงพิโลกจะเหนืออีกอย่างนี่จะเรียกว่าเรียกเศรษฐีพิโลกจะบอกโอ้ไปไหนมาแล้วพ่อมหาเศรษฐี
ผมว่าเอาเป็นคนภาคกลางดีกว่าครับมันฟังแล้วสะดวกหูดีฮะ
พิโลกจะพูดงี้ เอางั้นนะเนาะ
ครับผม
ขอทานเหรอ
ผมหิวข้าวยังไม่ได้ตังค์เลยครับผม
หิวข้าวสิแก้ว
หิวข้าวครับ
โอ้ตายแล้ว คนไทยเดี๋ยวนี้ จนเยอะ แปลกนะเนี่ย ดูถูกไม่ได้นะดูที่เนี่ย รูปร่างรูปตาหล่อเหลาเอาการดูมานั่งขอทานเขา ดิ้ง คนใส่สูทผูกเนคไทหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์ใส่ทองพระเลี่ยมทองใส่เลสข้อมือ เป็นคนรวยเยอะแยะไป
มันก็ถูกแล้วที่พูดนะ
เอ้าไม่แน่แต่งตั ดี บ้านอาจจะรวยก็ได้กลางวันเป็นคุณนายโรงสีกลางคืนมาหลับหน้าโรงลิเกเยอะแยะไป
เอาเขาเมตตาเราสงสารเราอยากดูลิเกนะอดหลับอดนอนก็ยังมาน่ะ
มีชาวบ้านกูดูลิเกทุกคืนไม่เคยอยู่บ้านเลย
เออเป็นไง
หนีไล่วัน เอาตังค์เปล่า
ผมหิวข้าวครับ
หิวข้าวเหรอ
ใช่ครับผม
เอาไปกินข้าวไปกินข้าว
ขอบคุณมากครับที่จะเมตตาผม ขอบคุณท่านมาก
ไป หาข้าวกินด้วย
เอาแล้วจะให้ผมไปหาที่ไหนอ่ะ
โอ้ยมึงเจอมึงข้าวไข่มึงก็ตักไว้ก่อน
ผมไปตักสุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่ถีบหน้าผมมาเหรอ
ตักไว้แล้วนะหม้อเบลอเบล่าน่ะ
มีที่ไหนแล้วนะ
หม้อเบลอเลยมึงเห็นไหมน่ะ
ไหนหม้อไหนอะ
เอาหม้อไม่ใหญ่จริงไม่นั่งอาขาได้หรอ
หม้ออะไร
หม้อข้าวต้มหรือเปล่าแล้วน่ะมันย่องเลยน่ะ
หม้อข้าวต้มอะไรจะมามันขนาดนั้น
เอ้าถูบ่อยมันก็มันเหมือนนะ
ท่านเศรษฐีครับดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่เลย
เอ้ากูเป็นไงชุดเป็นไง
พี่นิดเป็นนักบินหรือเปล่าฮะ
เอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นพี่แค่ผู้ช่วยนักบิน
นักบินอวกาศ
นักบินทบาทเนี่ยนะ งานอดิเรกพี่ตอนเช้าเลยเช้าเลยเฮ้ยน้อง เรียนจบอะไรมาวะคุยกับพี่น่ะ
ผมจบแค่ป.4 เองครับผม
วะพอกระจอกเลย พี่จบสูงนะ
พี่จบสูงพี่จบชั้นไหนฮะ
เอ้าพี่จบชั้นบนที่แรกจะเรียนชั้นบนเรียนไม่ได้
ทำไมเรียนไม่ได้ฮะ
ชั้นบนน้ำท่วมพี่เรียนชั้นล่าง แต่ว่าพี่ก็ทำงานหลายอย่างนะคนรวยทำงานอย่างเดียวไม่ได้
พี่ทำอะไรบ้างฮะ
พี่ทำหลายอย่างที่ เมียพี่ส่งไปอยู่สิงคโปร์
ไปทำอะไรไกลจังครับ
ขายพรม
ผมเช็ดเท้า
พรหมจารีเมียพี่
เมียพี่เป็นโสเภณีนะฮะ
ที่นั่นเขาไม่ได้โสเภณีนะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
สถานีจอดหำ
หยาบคายมากเลยฮะ
พี่ก็หยอกน้องไปแล้วลูกน้องโทรมา วันนี้ขึ้นพันล้านแล้ว
อุ้ยหุ้นขึ้นพันล้านแล้ว
พี่ปลูกบวบไว้ ตอนนี้ยอดบวบพี่พันล้านละ เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเอาไม้งามค้ำเดี๋ยวร้านพัง
ตลกไปเรื่อยฮะ
เอ้าเมื่อเย็นลูกพี่โทรมาบอกขึ้น3 ขั้นแล้ว
ยศขึ้น3ขั้น
พี่เหมาทำบันไดไว้ได้3 ขั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ถ้าฝนไม่ตกแล้วทำขั้นที่4แต่ปูนไม่แห้งไงน้อง เฮ้ยพ่อพี่ทำงานศาลนะ
ศาลอาญา
ศาลตะเข่งขาย ปู่พี่อยู่ โรงพัก ท่าข้ามตรงป้อม
เป็นผู้กำกับอะฮะ
ดูดม้าตำรวจจับ แม่พี่อยู่โรงพยาบาล บางระจันนี่
อุ้ยผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เป็นมะเร็งเต้านมมั้ยนี่ ขอให้พ่อ
สมพรปาก
สาธุ ใครพูดวะ
พ่อผมครับ
อ๋อเฮ้ย พ่อน้องเดี๋ยวพี่ฝากงานให้
อุ้ยพี่จะไปฝากที่ไหนครับ
เอ้ยลุงพี่ทำประดับยนต์อยู่แยก ท่าข้ามเนี่ย
อุ้ยขายอะไรครับพี่
พวงมาลัยสี่แยก ประดับยศ เดี๋ยวพี่ฟังเฮ้ยน้องเรียนจบอะไรนะ
ผมจบแค่ป.4 ครับ
ป.4 เหรอป.4 ความรู้มีไม่เยอะไหม
อ๋อความรู้มีเพียงแค่ชั้นป .4 ผมสัญจรจากดอนเจดี
มาจากไหนนะ แล้วมึงเล่นงี้กูเล่นไง
ก็พี่ถามมาอย่างนี้ผมก็ต้องไปงั้นนะฮะ
ไม่ต้องมีก็ได้มั้งกูเนี่ย
เอาพูดเองนะครับผม
อ๋อกูก็อยู่นี่แหละมึงแค่กูไหน
พี่พูดจาฉาฉานแสดงว่าพี่เรียนสูงมากเลย
อุ้ย พี่หนูจะเอาอะไรน้องพี่ได้หมดอะ
โอ้พี่ได้หมดทุกคำพูด
ความรู้ของพี่ที่มีอยู่นี่นะ พี่
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เนียนกิ๊บทั้งหมดทั้งมวล บอกแม่อย่านอนตะแคงอย่างนั้น
เพราะอะไรถึงนอนไม่ได้ฮะ
มันปิ้นทับกันมั่วหมดเลย
มืออะบอกว่านี่แต่แม่ข้างล่างอะบอกเบี้ยว
แม่ก็เปลี่ยนมั่งปิ้นมั่งเบี้ยวมั่งไปเลยไปละ จะมาเบี้ยวในทุกงานเลยไหม
แม่ระวังสำลักนะ
อ้าว ไปแล้วมั้งดูสิ โอ้โหเอาจริงขอบคุณมากโอ้ยพอแล้วเกินหน้าเกินตาเลยขำมุ้ยกลัวโอ้ยขอบคุณมากไม่ได้ช่วยขำขอบคุณมากกับขอบตัวก็ยังดีที่ช่วยขำ ก็
ตกใจเลย
เขาหาเล่นพรุ่งนี้ บางกระทิงอ่ะมึงจะไปคืนนี้เลยเหรอ
เขาลองเช็คไฟดู
เดี๋ยวรอพี่เปลี่ยนชุดแป๊บ
โอ้ยพี่ต้องเปลี่ยนชุดทำงาน
พี่จะไปทำงาน
โอ้ยพี่ทำงานเป็นกะฮะ
กะกลางวันกะกลางคืนไง เดี๋ยวรอพี่แป๊บ
เปลี่ยนชุดครับ ทำงานประจำที่เคยทำทุกวันทุกวัน
มาเจอเศรษฐีเข้าใจบุญจริงๆพระเมตตาผมด้วย เดี๋ยวได้เงินแล้วผมจะได้ไปซื้อข้าวกินขอบคุณมากเฮ้ย โอ้โหกูหลงยกมือไหว้ตั้งนาน มึงนี่ไปขอทานนี่วะเนี่ย
โอ้โห ภาษาอังกฤษเลย
ภาษาอังกฤษอะไร
no
กูหลงยกมือไหว้ตั้งนานมึงไปขอทานเหรอ
กูเนี่ยของจริงมึงของปลอมไปเลยไปเลย
เฮ้ยของปลอมได้ยังไงตรงเนี้ยกูเซ็งที่ไว้แล้ว
มึงออกไปจากเดี๋ยวนี้เลย
กูจะออกได้ยังไงกูมาขอแล้วอะ
กูสัมปทานไว้อย่านะ
มึงจะสัมปทานยังไงกูเข้ามามึงไม่เจอใครเลย
นี่วัดม่วงนี่วัด นู่นเลยวัด
พี่กุลทอง
วิกุลทองนี่ถิ่นกูนี่นู่นเลยตะกะทาข้ามไปนู่นเลยไปโพทองวิเศษนู่นเลยพวกกูทั้งนั้นเลย
มึงเหมาไว้หมดเลยเหรอ
กูสัมปทานไว้นี่มึงอย่าไปตลาดท่าข้ามนะ
ทำไมกูไปตลาดท่าข้ามไม่ได้
ผู้ชายแก่ๆ ผมขาวๆพ่อกูเอง
เห็นอยู่
มึงอย่าข้ามแม่น้ำแม่น้ำน้อยฝั่งโน้นนะ
ทำไมกูไปไม่ได้
ผู้หญิงอ่ะ
เออ
คนแก่กับเด็กตัวเล็กๆแม่กับลูกกูนะอยู่ฝั่งโน้น
เห็นอยู่สองคน โอ้โหเดี๋ยวกูปาหน้าแตก
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
มึงออกไปเลย
ตกลงไม่ขอทาน
ให้เกียรติหน่อย
ให้เกียรติว่าไง
เจ้าของบริษัทททท
ท่องเที่ยวไทย
ขอทานทั่วประเทศไทย
เอางี้เอางี้นี่เราอย่ามาทะเลาะกันเลยดีกว่า
มึงอ่ะไม่ใช่คน
ฉันเองก็เป็นขอทานแล้วตัวคนเดียวด้วยไม่มีเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันไหม
มึงพูดเองนะ
เออ
มึงจะเป็นกับเพื่อนกูนี่เลยไหม
เราเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวนี้เลยเปล่า
เดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้มึงกับกูเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
เป็นเพื่อนกันแล้ว
เรียกเพื่อนได้ไหมน่ะ
เรียกได้
เพื่อน
เพื่อน
ยืม 3,000 ดิ
กูออกมาวันนี้กูยังได้ไม่ถึงพันเลยเนี่ย
โอ้ มึงทำไมขนาดนี้กันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ถึงพันอีกเหรอ
ยังไม่ถึงพัน
กูเป็นพันเลยนะข้างหลังอ่ะ
ตังค์เหรอ
คนดูป้วนเปี้ยนอยู่กูพันละวันไม่รู้จะเอาอะไรดู
มึงชื่ออะไร
ยาว
ยาว
เรียกสั้นๆมายาว
เออเรียกสั้นๆว่ายาว
ยาว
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 ยาวยาวเขาว่ายาวยาวเขาว่ายาวยาวเอาเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
เนี่ยทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
เอางี้
สนุกสนานกับชื่อกูเนี่ยนะ
มานี่นั่งกันตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังว่าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นขอทานแบบนี้นะ
รูปร่างไม่เหมือนขอทานมึงอ่ะ
เมื่อก่อนรับราชการอยู่ในวังหลวงชื่อว่าหลวงอุเทน มีวันหนึ่งพระองค์ท่านเอกทัตจะสละบัลลังก์ให้กับลูกชายนั่นก็คือพระราชโอรสฟ้าประทานขึ้นครองราชย์แต่มึงเชื่อไหมว่ามันมีไอ้โจรร้ายอะอุกอาจนักบุกเข้ามาถึงอ้าว เฮ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย
ลืมไปร้อยขายไปได้พยายามขายแป๊บว่า
กูถามมึงที่แรกเดี๋ยวมึงบอกมึงไม่มีธุระไปไหนอะ
ผู้รู้จักชื่อมึงทำท่าจะยุ่งแต่ละ
เออเดี๋ยวค่อยไปฟังเรื่องกูให้จบก่อนเอาแล้วรองเท้ามึงจะถอดทำไมมึงไม่ใส่
ถอดดีกว่า
มันดีกว่ายังไง
วิ่งไวดิ
ใส่ไว้อะดีไว้มันสกปรกมันเปื้อน กูจะเล่าให้ฟังว่าโชคดีที่กูมาเห็นเหตุการณ์ช่วยเหลือพระองค์ท่านไว้ได้แต่พระองค์ท่านก็ไม่ไว้วางใจสั่งให้ทหารน้อยใหญ่ทุกๆคนน่ะอยู่เวรยามตามไฟบอกขุนสถาน อยู่เวรยามภายนอกหลวงอุเทนอยู่เวรยามภายในพอตกดึกเท่านั้นแหละไอ้คนร้ายคนนั้นย่องผ่านหน้าเอา มึงจะไปไหนเนี่ยเรื่องกูกำลังคลายแม็กเลย
กูขี้จะแตกเลย
ฟังเรื่องกูให้จบก่อน นี่กูกำลังอยู่เวรยามตามไฟพอตกดึกเท่านั้นแหละไอ้คนร้ายคนนั้นย่องผ่านหน้าห้องกูไป มันไปไหนมึงรู้ไหมมันไปถึงห้องของพระองค์ท่านเอกทัตมันไปยิงพระองค์ท่านเอกทัตแล้วมันวิ่งหนีไปกูเนี่ยกลัวตามมันไปติดๆเลยซ้อมมันต่อยมันจับมันถอดเสื้อถอดกางเกงเหลือกางเกงเจเจตัวเดียวสีน้ำเงิน กูยังจำได้ติดหูติดตาอีกนิดเดียวกูจะจับมันได้อยู่แล้วมันเดินวิ่งหลบหลังขุนสถานไปกูยืนเถียงกับขุนสถานอยู่พักใหญ่จนพระองค์ท่านมาเห็นเหตุการณ์รู้ว่าขุนสถานเป็นคนผิดให้เวลาไม่เกิน3 วันเท่านั้นไปตามจับไอ้ฆาตกรร้ายมาขึ้นเฝ้าให้ได้มึงเชื่อไหมว่าไม่เกิน3 วันหรอกขุนสถานจับไอ้ฆาตกรร้ายมาขึ้นเฝ้าได้พอพระองค์ท่านเห็นหน้ามันใช่ไหมเงื้อหนาจะฆ่ามัน กูเนี่ยด้วยความสงสารมันทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามันมาก่อนจึงขอร้องพระองค์ท่านให้ไว้ชีวิตมันแล้วก็ไต่สวนหาความจริงเพราะเผื่อจะได้ตัวผู้บงการพระองค์ก็เลยเรียกมันมานั่งใกล้ๆบอกจะถามเป็นคำๆมันบอกว่าตอบไม่ได้ต้องถามเป็นข้อข้อ ข้อที่หนึ่งพระองค์ท่านถามว่ามึงชื่ออะไร ข้อที่หนึ่งพระองค์ท่านถามว่ามึงชื่ออะไร
ชื่อยาวครับ
ใช่ มันบอกว่ามันชื่อยาวข้อที่สองพระองค์ท่านถามว่ามึงมาจากไหน
มาจากสุพรรณ
ถูกมันบอกว่ามันมาจากสุพรรณบุรีข้อที่สามพระองค์ท่านถามว่า มึงฆ่าพ่อกูทำไม
มีคนจ้าง
ใช่ มันบอกว่ามีคนจ้างมันมาข้อที่สี่พระองค์ท่านก็เลยถามว่าใครเป็นคนจ้างมึงมา
หลวงอุเทน
มันบอกกูหลวงอุเทนเป็นคนจ้างมันมาแต่พระองค์ท่านก็ไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจในสิ่งที่มันพูดเลยสั่งให้มันชี้ตัวมึงเชื่อไหมคนนั่งกันอยู่เยอะแยะเนี่ยมากมายมันไม่ชี้หรอกมันชี้มาที่กูเนี่ยเพราะนิ้วมันนิ้วเดียวเนี่ยทำให้กูตกระกำลำบากต้องมาเป็นขอทานแบบนี้กูเป็นขอทานที่แรกนะกูได้เงินมากูไม่เคยกินเลยกูเก็บไว้
กินไปเถอะทำงานเหนื่อย
กูซื้อมีดไว้เล่มหนึ่ง ถ้ากูเจอมันที่ไหนนะกูจะแลกมาเป็นชิ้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 นเลยอีกคนชั่ว อีกคนสารเลว
นี่
ชั่วจริงๆ
จะในละคุณกูซะอีกแก เมื่อเย็นยังปอกมะม่วงกับกูอยู่เลยนั่นแน่พอดึกมาจะแลกกูเหรอไม่ได้แดกกูหรอก
ถ้ากูเจอมันที่ไหนนะกูจะสับมันเป็นชิ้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 นเลย ไอ้คนชั่วๆเร็วๆแบบเนี้ยผมไม่เอามันไว้แน่ ชาติหมา
กูถามจริงๆไงมึงเต็มใจเกิดเป็นมีดไหมเนี่ย แหมมึงจะยาวอีกนิดสักก็ไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหมีดตัวเมียซะด้วย
มีดอะไรวะมีดตัวเมีย
มีดอีโต้เนี่ย
ถ้าผมเจอมันที่ไหนอีกทีผมสัญญาว่าผมจะฟันมันที่หัวแบะเลย ไอ้คนชั่วๆเร็วๆแบบนี้พี่มานั่งใกล้ๆผม พี่เชื่อผมไหมถ้าผมเจอมันอีกทีนะปุ๊บเอามันจริงๆแน่
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆเฉาะเดี๋ยวยาวแตก
อะไร
มึงเอามีดปอกมะพร้าวใครมาเนี่ย
ไม่ผมซื้อมาเลยผมจะเอาไปล่อหัวมันโดยตรงเลย
นี่ก็มีดตัวเมียเนี่ย
มีดตัวเมียยังไง
เป็นเมนสีแดงแฮทเลยเนี่ย
ไม่ใช่เป็นสนิม
มีดกูไม่กลัวหรอก
อ้าวทำไมมึงไม่กลัวมีดกู
มีดมึงไม่คม
มึงรู้ได้ไงมีดกูไม่คม
มีดไม่คม
อ่ะถ้ามีดไม่คมได้อะไรคม
มีนาโน่น
มันจะคมยังไง
เอามีนาคมไง หรือมึงแค่มึงพฤศจิอสุจิยน
เฮ้ยพฤศจิกายน
เรื่องราวมันผ่านมาหลายปีมันจะจำมันได้เหรอ
โอ้ยไอคนเร็วๆชั่วๆแบบเนี้ยอย่าว่าแต่มานั่งคุยกันอย่างนี้ให้มันอยู่นู่นฝั่งแม่น้ำกูก็จำมันได้ สารเลวมาก
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องปลอมตัว นะครับ เดี๋ยวพวกจำได้
ผมจำได้ติดหูติดตา
อำพรางหน้านะครับ
ถ้าผมเจอมันอีกทีผมเอามันตายแน่
อ้าว ไอ้ตรงนั้นมึงไปปิดทำไมอ่ะ ทำไม
แป้งบูด
ก็มึงไปจกวางขาแล้วมาทาหน้าตัวเอง
คิดว่าเป็นที่แป้ง
เป็นที่วางขามึงนั่นแหละ
หนังหนังยุ่ยหมดไอ้เวย
พูดจาหยาบคาย
อ้าวดูหนังกันทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวถ้าผมเจอมันอีกทีนะแม่ ผมล่อมันตายแน่ผมไม่เคยลืมเลยคนว้ายตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วก็โดนถีบไปบางพื้นที่
เดี๋ยวก็กิ้งเป็นหย่อมหย่อม
360 องศาเรียวเอง
เผลอแป๊บเดียวหน้าเป็นตกขาวไปแล้ว
ตกอะ ตกขาวขึ้นที่หน้าที่ไหนแล้ว
มันขึ้นที่ไหนอะ อ๋อ ตอนนี้อากาศก็หนาวประเทศญี่ปุ่นกำลังตกเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้
หิมะ
หิมะ โมไหนแกเล่า
ไอ้ยาว
อ้าว
ไอ้ยาว
ตอนไม่ปลอมจำไม่ได้ พอปลอมตัวจำได้
พาวิ่งวนงงไปไหนไปเนี่ย
มึงหนีไปไหน
อะไร
มึงไม่ต้องหนีเลยมึงอยู่กับที่เลย
งงมากเลย
มึงใช่ไหมยาวเนี่ย
อะไร ใครเรียกใครเนี่ย
เรียกมึงอะมึงใช่ไหมยาวเนี่ย
ใครยาว
มึงอะยาว
สั้นดูสิ
มึงจะมาสั้นยังไงมึงอะยาว
คนละคนแล้วหนูชื่อสั้น
เอากูถามมึงทีแรกเนี่ยกูถามว่ามึงชื่ออะไรมึงบอกว่ามึงชื่อไอ้ยาว
แล้วถ้าเกิดหนูชื่อยาวล่ะ
กูจะฆ่ามึง
เนี่ยก็เพราะเหตุนี้แน่หนูถึงชื่อสั้นไง
แต่กูถามมึงทีแรกเนี่ยกูถามว่ามึงชื่ออะไรมึงบอกกูว่ามึงชื่อไอ้ยาว
ไม่ยาวสั้น คนละคนหรือเปล่า
มึงไม่ใช่แน่นะ
ไม่ใช่
มึงคือไอ้สั้นใช่ไหมยาว
ใช่จ้ะ
อ้าว
บ้าแล้วไม่ใช่คนละคน จะบอกเขาทีล่ะชื่ออะไร
แป๊บแม่แจ๊ว่าไงนะ แม่จะให้รางวัลใคร ไอ้ยาวเหรอ
ได้
แม่จะให้ยาว
ได้มาเลย
อ่ะเดี๋ยวถ้าไอ้ยาวมาจะฟันให้หัวแบะเลย เดี๋ยวแม่รอมันแป๊บหนึ่ง
ตั้งนานนมนี้ก็ไม่นึกอยากให้ มาชอบอะไรตอนนี้
อ้าว เขาก็ชอบมันตอนเนี้ย
ให้เบอร์เลขบัญชี
เดี๋ยวแม่เอาเลขบัญชีมันไปเลขบัญชีมาอะไร
222 224ฟันกะหรี่ซอกที่80
เฮ้ย ทะลึ่งมึงไม่ใช่แน่นะ
คนละคนแล้วไม่
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยจ้า
เฮ้ย เสียงผู้หญิงร้อง
ช่วยด้วย
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยใครก็ได้
รีบไปดูครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด
ใครอ่ะโอ้โห ไปไหนมากันเนี่ย
ช่วยผมด้วยครับปู่
จ้า
หนูเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
หลวงอุเทน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ฉันคณิษฐา
ลูกพ่อ
ใจเย็นๆก่อนเถอะจ้า
หน้าเหมือนลั่นทมเมียรักเหลือเกิน
เด็กเด็กกลัวเด็กกลัว น่าตกใจ คนดีคนดี เรารู้จักกันไหม
ผมยืนตะลึงนึกถึงเมียรักหน้าเหมือนเมียรักแม่หนู
ไหนมากัน
ลูกหลานใครเล่า เราอยากรู้ ว่าบ้านแม่หนู อยู่ไหน แม่ดอกเอื้อ เนื้ออุ่น ถามหน่อยแม่คุณ
มาจากไหนกัน
ลูกใคร
ลุงนี่ทำตัวแปลก
อย่าหาว่าลุงละเล่าละล้วงนะ พ่อแม่หนูชื่ออะไรกันลูก
เห็นชายชรา
ฟังหนู
ยืนน้ำตาริน
โอ้โหจะดูดิ
หัวอกทวี ไว้ วัน เรานี้ สังเกตเหตุการณ์เกิดความสงสารเลื่อมใส หนูเป็นคนซื่อชื่อคณิธา มีพี่ ชื่อว่า แม่ที หนูเกิดมาถูกเป็นลูกเศรษฐี เงินทองก็มี มากมายพวกคุณ สถาน แม่นั้นลั่นทอง
ลูกพ่อ
เข้าใจผิดแล้วแหละจ้ะ
ใช่แล้วลูกผมไม่ผิด แม่ยอดชีวัน ขวัญชีวิตเจ้าอย่าได้คิดหวั่นไหว ลุงเป็นพ่อหนูผู้ให้กำเนิดจงเชื่อพ่อเถิดแม่หนู ถ้าอยากจะรู้แล้วพ่อจะเล่า
เด็กมันกลัวเลย
อันเรื่องราวทั้งหลาย พ่อหลวงอุเทนกับแม่ลั่นทมที่เคยอุ้มสมสุขสันต์ กับต้องมาทุกข์ถูกขุนสถานมันมา ระลานใส่หลัง พ่อต้องจากเมียเสียลูกเพราะพ่อน่ะถูกเนรเทศ นี่คือปัญหา สาเหตุที่น่า สังเวชฟังไว้
พอได้ฟังจบครบจุดหัวใจ ก็สุดไว้ สั่นอุตส่าห์เลื่อมใส ในใจ สงสารแต่กลับระรานกล่าวร้ายทำเป็นร้องไห้ร้องห่มให้หลงคารมชรา หัวใจ ลันทดหมดศรัทธาแล้วใคร จะกล้าอยู่ใกล้
ไม่กลัวเฮ้ย
ขอ
เขาเป็นลูกมึงจริง
ตบปาก ไอ้คนอับปี
ฟังพ่อนะลูก
แล้วรีบวิ่งหนีมันไปโรคจิตหรือยังไงเนี่ยลูก
คณิษฐา ใจเย็นนะลูก
ตบหน้าพ่อ
พ่อลูก
อย่าไปตาม